สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกกระตานะครับท่านผู้ชมนี่ ผมก็เห็นออกข่าวนานแล้วนะว่ามันทำให้ลำไส้อักเสบนะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ผมกินหนึ่งลูกสองสัปดาห์ผมกินสองลูกนะครับ ก็กินทีละลูกนะครับเฮ้ยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทีละสัปดาห์ไงหนึ่งสัปดาห์ก็คือหนึ่งลูกมา เราก็จะมารีวิวนะครับ นี่ข้างนอกมันจะเป็นลูกกระตานะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมมันมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่ใช่ปะเนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบว่าเป็นสีสีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิดเปิดไปข้างในมันจะไม่เป็นลูกกระตาอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบว่าเป็นเปล่าเปล่าเลย นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ลูกกระตา โอ้โห เยลลี่ลูกกระตามันก็อย่ากินเยอะนะครับท่านผู้ชมกินทีหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งอาทิตย์พอนะครับหนึ่งลูกหนึ่งอาทิตย์ นี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่กินเป็นลังเลยอะไรเป็นขวดเป็นลังเลยไม่ใช่นะ กินแค่หนึ่งลูกก็พอนี่นะครับเราก็จะกินให้ดูเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวตัดฉากก่อนท่านผู้ชมแล้วก็แกะเยลลี่ลูกกระตามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เยลลี่ลูกกระตาของเราก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะผมแนะนำเลยว่าอย่าซื้อเยลลี่ลูกกระตาเด็ดขาด เพราะว่าข้างนอกพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นเป็นรูปลูกกระตาแต่ข้างในที่เปิดมามันเป็นแค่ลูกสีขาวๆแค่นี้เองนะเดี๋ยวเราลองมากินดูว่ามันจะอร่อยเปล่า ได้กลิ่นก็หอมแล้วเนี่ยสามสองหนึ่งอือหืออือหือเดี๋ยวขอพิสูจน์รสชาติก่อนมาเราก็กินเสร็จแล้วใช่ปะถ้าเกิดว่าจะกินเยลลี่ลูกตาเนี่ยผมแนะนำเลย ให้เคี้ยวให้ละเอียดก่อน หรือไม่ก็เคี้ยวให้หมดปากเลย ไม่ก็กลืนนะคะท่านผู้ชม อือหือคันคันหลังนะเนี่ยแล้วก็กินไปหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เรากินแค่หนึ่งลูกนะหนึ่งสัปดาห์กินแค่หนึ่งลูกผมแนะนำและเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ผมมาดูข่าวไงว่าว่ามันผิดกฎหมายแล้วไง ถ้าเกิดว่าใครขายเยลลี่ลูกกระตาเนี่ยมันผิดกฎหมายเลยนะ ทุกคนนะอย่าหาซื้อเลยเดี๋ยวลำไส้เน่านะคะท่านผู้ชมผมกินแค่หนึ่งสัปดาห์หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็รีวิวเยลลี่ลูกกระตาไปที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องวอลกัน Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบายเฮ้ยระวังลำไส้เน่านะทุกคนอย่าไปหาซื้อกินล่ะ ไม่ได้คุณภาพด้วยไม่มีอย.ด้วย